สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆใช้ธีมแบบง่ายๆนะคะ ในโทรศัพท์มือถือ realme นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ อ่า จากนั้นเพื่อนๆก็หาคำว่าหน้าโฮมและหน้าจอล็อกนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่ะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ อ่า มันจะเขียนคำว่าธีมอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลย อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ มันจะเขียนคำว่าใช้อยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วให้เพื่อนๆคลิกเลยนะคะ อันนี้เราจะสมมุติว่าเราชอบแบบนี้นะ ชอบทะเลนะ เราจะคลิกคำว่าใช้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย อ่ะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังใช้เบอร์นี้อยู่ก็คลิกคำว่าการลงชื่อเข้าใช้ด้วยการแตะครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าใครจำเบอร์ไม่ได้ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้นะคะ ใช้หมายเลขอื่นนะคะ เราจำเบอร์ไม่ได้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดข้ามไปนะคะ แล้วให้เพื่อนๆมาลบ นี่ แล้วก็ให้ถัดไปนะคะ แล้วรอ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะ อ่ะ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้นะคะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านแล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะคะ เราจะตั้งแบบง่ายๆ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เราจะตั้งง่ายๆ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปน้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็แค่นี้ แล้วก็ก็ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เข้าใช้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ น่ารักน่ารักเลย